สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในหน่วยของการสื่อสารไร้พรมแดนค่ะ พูดถึงการสื่อสารนะคะ การสื่อสารจะหมายถึงการติดต่อระหว่างบุคคลที่ 1 ไปยังบุคคลที่ 2 นะคะ โดยวิธีการในการสื่อสารนะคะ อย่างเช่น การถ่ายทอดทางข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ ประสบการณ์ ความคิด และก็ความรู้สึกค่ะ การสื่อสารนะคะ จะผ่านอุปกรณ์การสื่อสารอย่างเช่น มือถือค่ะ มือถือหรือโทรศัพท์นั่นเองค่ะ อย่างที่สองคือโทรทัศน์หรือทีวีค่ะ อย่างที่สามคือวิทยุ แล้วก็คอมพิวเตอร์ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่จะเป็นการสื่อสารก็คือการเขียนจดหมายนั่นเองค่ะ การสื่อสารเหล่านี้นะคะ เด็กๆรู้จักการสื่อสารแบบไหนกันบ้างคะที่ครูยุ้ยเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยเด็กๆรู้จักแบบไหนกันบ้างคะให้เด็กตอบผู้ปกครองนะคะ ว่าเด็กๆรู้จักแบบไหนกันบ้างการสื่อสารนะคะ มีความจำเป็นต่อเราในทุกๆวันเลยค่ะ มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะ เราจะใช้การสื่อสารเนี่ยเป็นการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับ พ่อแม่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทางโทรศัพท์ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดเนี่ยเราก็แทนที่เราจะเดินทางไปบ้านคุณไปบ้าน ไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ หรือว่าไปเยี่ยมคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายในต่างอำเภอต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะ เราก็ใช้การสื่อสารทางโทรศัพท์มือถือแทนนะคะ เพื่อลด ความเสี่ยงนะคะ ในช่วงนี้ที่ยังมีโรคระบาดคือโควิด -19 อยู่นะคะ การใช้ อุปกรณ์การสื่อสารต่างๆเนี่ยเราก็ควรใช้แต่พอดีนะคะ เพื่อจะให้เป็นประโยชน์สูงสุดในอุปกรณ์ของเรา และก็เป็นการถนอมอุปกรณ์ของเราให้ใช้ได้นานๆนั่นเองค่ะ ต่อจากคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะทำการบ้านนะคะ ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นของห้องตัวเองนะคะ แล้วครูยุ้ยฝากอีกอย่างหนึ่งว่าเด็กๆคนไหนที่การบ้านค้างเยอะๆเนี่ย พยายามทยอยทำนะคะทยอยทำมาให้คุณครูได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างนะคะ ส่งการบ้านมาในไลน์กลุ่มของ ห้องเรียนนะคะ ฝากถึงผู้ปกครองด้วยว่าให้ ส่งการบ้านของลูกของบุตรหลานเนี่ยมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ เจอกันต่อสำหรับวันนี้ก็คือการเรียนมีเท่านี้ค่ะ แล้วก็ต่อกันในคลิปการบ้านค่ะ